พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยะอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมาลทายะเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปโยโหติอมนุสสานังปโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสามุลโหกาลังกโลติอุตลิงอปติวิชันโตพัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยะอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุชิตายะปริจิตายะสุสมาลทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปานาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอัตถภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุติ อิเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุริสาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอนัริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพเทวาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุติ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรถิมายทิสายสตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายทิสาย ภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพาทักขิณายะทิสายะอิทิโยอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลา อาพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพพาอุตรายะอนุทิอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพพาเหติมายทิสายะอิทิโยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพพาอุปริมายทิสายะอิทิโยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรติมายทิสายะปุริสาอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายทิสายะปุริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรติมายทิสายะอริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอริยอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายทิสายะอริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายทิสายะอริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรติมายทิสายะอนัริยอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอนัริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายทิสายะอนัริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายทิสายะอนัริยอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนัริยอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอานุทิสายะอนัริยาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนัริยาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนัริยาอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายทิสายะอนัริยาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอนัริยาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายทิสายะมนุสาอเวลา อาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายทิสายะมนุสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายทิสายะวินิปติกาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายทิสายะวินิปติกาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายทิสายะวินิปติกาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายทิสายะวินิปติกาอเวลา อาพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอาพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลา อาพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอาพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอาพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอาพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอาพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวเชตวาอปิละนายะอุปคาตังวเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติ อิเมหิอัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธาเนหิวุจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิธิตา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาบรปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะ ละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและมนต์และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ